สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมม่อนเมธวัจน์นะครับ วันนี้ก็นำดวงในเดือนพฤศจิกายนมาคุยกันนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันด้วยนะครับ และกษัตริย์ถัดไปครับเป็นผู้ที่เกิดในปีมะเมียนะครับคนที่เกิดในปีมะเมียสำหรับเดือนนี้นะครับ ก็ผมต้องถือว่าอยู่ในภาวะที่เรียกว่ากลางๆนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการงานการลงทุนนะครับ ถ้ามีการตกลงเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็อยากจะให้ยึดในคำพูดข้อตกลงนั้นเป็นสำคัญอย่าบิดพริ้ว ถ้ามีเหตุให้เปลี่ยนแปลงไป ไม่เป็นไปตามที่พูดไว้จะต้องอยู่บนหลักการและเหตุผลนะครับ ประสานงานกับใครนะครับ เข้าหาผู้ใหญ่นะครับ อย่าไปมือเปล่ามีของติดไม้ติดมือไปด้วยจะทำให้ประสบความสำเร็จได้มากกว่านะครับ ผมไม่ได้หมายถึงการติดสินบน แต่เป็นการที่มีของติดไปในลักษณะที่เป็นน้ำใจนะครับ มันก็จะเกิดความน่ารัก ในสังคมไทยของเรานะครับ ที่สำคัญของคนปีมะเมียในเดือนนี้ อย่าทำเรื่องที่ ผิดกฎหมายฝ่าไฟแดง เรื่องเล็กๆโดนปุ๊เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ถ้าสุ่มเสี่ยงจะผิดกฎหมายไม่นะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ เพราะถ้าเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยคุณต้องไปตามแก้ปัญหาในภายหลังนะครับ การเงินก็อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับ สุขภาพครับผมเอ่อเป็นห่วงคนปีมะเมียที่พักผ่อนน้อยนะครับ ก็ขอให้พักผ่อนเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ความรักก็ อาจจะต้องระวังเรื่องของคำพูดนะครับเอ่อวันที่ส่งเสริมของคนปีมะเมียเนี่ยก็ได้แก่วันที่สามวันที่หกวันที่สิบ สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด และสามสิบ ส่วนวันที่จะต้องระมัดระวังก็จะมีสองวันได้แก่วันที่แปดและวันที่ยี่สิบนะครับ การไหว้เจ้าขอพรครับ ผมแนะนำไหว้เจ้าพ่อเสือหรือเจ้าพ่อกวนอูนะครับ ขอการสนับสนุนที่ดีเพื่อให้เกิดความสำเร็จสมหวังนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนปีมะเมียเนาะ นักษัตรถัดไปครับ ได้แก่ท่านที่เกิดในปีมะแม คนที่เกิดในปีมะแมเดือนนี้ผมต้องถือว่าเป็น เดือนที่เรียกว่าแปลกๆ หลายๆอย่างมันจะอยู่ในภาวะที่ไม่คาดฝัน ไม่ได้คาดคิดนะครับ เรื่องที่คิดว่ายุ่งๆในช่วงที่ผ่านมา แล้วแก้ปัญหาไม่ได้ มันกลับมีทางออก เกิดขึ้นมาอย่างชัดเจนซะอย่างนั้น หรือเรื่องที่คิดว่าง่ายๆ แล้วจะจบ กลับไม่จบซะอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แปลกๆสำหรับในเดือนนี้นะครับ แต่ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะ มีความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดนะครับ การงานการค้าการลงทุนเนี่ยยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับในบางคนเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ทำเรื่องราวใหม่ๆนะครับก็อยากจะให้ศึกษาข้อมูลต่างๆให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับรอบคอบถึงจะสำลิดผลผลสำเร็จนะครับตามมาการเงินยังต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายอยู่นะครับการลงทุนที่เกินตัวเนี่ยจะทำให้คุณต้องเข้าไปแก้ปัญหาในภายหลังนะครับสุขภาพก็ยังต้องระวังเรื่องของระบบทางเดินหายใจอยู่นะครับ ความรักก็ถือว่าดีครับมีการสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับวันที่ส่งเสริมในเดือนนี้นะครับก็จะได้แก่วันที่สอง วันที่เจ็ด สิบเอ็ด สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบสาม และยี่สิบหกนะครับส่วนวันที่จะต้องระวังก็จะมีวันที่เก้าและยี่สิบเอ็ด การไหว้เจ้าขอพรครับผมแนะนำคนปีมะแมนะครับให้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมเพื่อขอการสนับสนุนที่ดีและให้ทุกอย่างเป็นไปโดยราบรื่นครับนักกษัตริย์ถัดไปครับเป็นท่านที่เกิดในปีวอกคนที่เกิดในปีวอกเดือนนี้นะครับเรื่องของการค้าการงานการลงทุนผมยังอยากจะให้ continue ต่อเนื่องจากปีที่จากเดือนที่ผ่านมาก็คือยังใส่เกียร์ต่ำอยู่นะครับอย่างต่อเนื่องการตัดสินใจใดๆนะครับยังอยากขอให้ใช้ความละเอียดรอบคอบหาข้อมูลหลายๆด้านนะครับก่อนจะตัดสินปัญหาต่างๆนะครับฟังคอมเมนต์จากทั้งผู้ใหญ่และเด็กกว่านะครับไม่ว่าจะเป็น คอมเมนต์ใดๆก็แล้วแต่ผมอยากให้รวบรวมเอาไว้นะครับแล้วนำมาประยุกต์หาวิธีแก้ไขในแนวทางของตัวเองนะครับเดือนนี้ข้อมูลถ้าแน่นๆก็ยังจะผ่านไปได้โดยราบรื่นนะครับที่สำคัญของคนปีวอกในเดือนนี้คือไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นถ้ายุ่งเรื่องคนอื่นงานเข้าแน่นอนวุ่นวายแน่นอนนะครับการเงินอาจจะยังต้องระวังเรื่องรายจ่ายที่อยู่นอกแผนนะครับส่วนสุขภาพเนี่ยก็ ขอให้พักผ่อนเยอะๆแล้วก็จะดีเองนะครับการนอนหลับนะครับเป็นเรื่องสำคัญของคนปีวอกนะครับความรักยังต้องระวังเรื่องของคำพูดอยู่นะครับวันที่ส่งเสริมในเดือนนี้ก็จะได้แก่วันที่หนึ่งวันที่แปดวันที่สิบสอง สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบสี่และยี่สิบห้าส่วนวันที่จะต้องระมัดระวังก็จะมีวันที่สิบและยี่สิบสองนะครับการไหว้เจ้าขอพรครับผมแนะนำไหว้เจ้าพ่อเฮ่งเจียเพื่อส่งเสริมดวงชะตาให้สำเร็จราบรื่นนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็จะมีสามนักษัตริย์ที่ผมอยากแนะนำให้ทำบุญบ่อยๆนะครับได้แก่ท่านที่เกิดในปีมะเส็ง ปีวอกและปีระกานะครับก็ทำบุญในศาสนาของตัวเองหรือจะร่วมพิธีทอดกฐินทำบุญสร้างโรงพยาบาลนะครับก็เพื่ออธิษฐานให้อุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนของ กฐินนะครับถ้าคนไทยพุทธก็เชิญไป ทางกฐินได้เลยนะครับเป็นบุญใหญ่แต่ถ้าใครไม่ถนัดทางนี้จะไปทางโรงพยาบาลก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเออสำหรับผมก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ